หนึ่งนาทีกับกปถ
การหยุดรถหรือจอดรถในทางเดินรถ ผู้ขับรถต้องให้สัญญาณไฟก่อนจะหยุดหรือจอดในระยะไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตร การจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถ ต้องจอดรถขนานชิดขอบทาง หรือไหล่ทางในระยะห่างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร ห้ามหยุดรถในบริเวณในช่องทางเดินรถ เว้นแต่หยุดชิดขอบทางด้านซ้ายของทางเดินรถ ในกรณีไม่มีช่องเดินรถประจำทาง บนทางเท้า บนสะพานหรือในอุโมงค์ ในทางร่วมทางแยก ในเขตที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามหยุดรถ ตรงปากทางเข้าออกของอาคารหรือทางเดินรถ ในเขตปลอดภัย และในลักษณะกีดขวางการจราจร การหยุดรถหรือจอดรถในทางเดินรถนอกเขตเทศบาล ผู้ขับรถต้องหยุดรถหรือจอดรถให้ผู้อื่นเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม